สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับหรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา ก่อนจะไปดูหวยแม่ตะเคียนนะครับ ก็ฝาก คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับหรือ เซียนนาผู้พารวยนะครับ ติดเกินให้ฟังนะครับ หวยแม่ตะเคียนนะครับ อันนี้เป็นงวดที่สองนะครับงวดที่สองนะครับ งวดที่สอง หลักร้อยนี่เบิ่งบ่คัดคักนะครับบ่ศูนย์กับแปดนะครับแต่ว่ามันก็บ่มานะครับ ที่น่าสนใจก็คือห้าสองนะครับ ห้าสองแต่ว่าหวยออกห้าหนึ่งนะครับอันนี้งวดที่สองนะครับ บนเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ล่างเข่าแต้มหนึ่ง ลดแต้มหนึ่งนะครับ งวดก่อนนะครับ งวดที่ผ่านก่อนนั้นมาอีก หวย ออกบนนะครับ เอ่อ เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ แต่ว่า ไปเอาได้ หก เก้าเจ็ดนะครับ นะครับ มันเป็นตัวกลับตัวนี้นะครับ พอหวยออกตัวนี้นะครับอันนี้งวดแรกนะครับเป็นงวดแรก อันนี้งวดที่สองนะครับงวดที่สองเป็นลดแต้มหนึ่งนะครับ นะครับ เอฟ ซี มานี่อันนี้งวดวันที่ เป็นงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ไดมาตัวใดนะครับก็คือไดมาตัวนี้นะครับ หก สี่แปดนะครับ มัน งวดที่ผ่านมานะครับ มันลดแต้มหนึ่งนะครับลดแต้มหนึ่งนะครับ แต่ว่างวดนี้มันสิมาวิจัยเบิ่งนะครับ เอฟ ซี มักนำบ่นะครับ แต่ว่าเอา เอาตัว เอาตัวตรงก่อนนะครับถ้าตัวตรงนะครับ ไอชุดมาครบสองตัวล่างนะครับ มีสี่แปดนะครับ เอฟ ซี มีสี่แปดอยู่นะครับ นะครับอันนี้วิจัยนะครับ สมมุติว่าถ้าขึ้นแต้มหนึ่งนะครับนี่ครับ สี่เก้า นะครับ เอฟ ซี อันนี้คือวิจัยเบิ่งนะครับ เอฟ ซี มักนำกะจัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ บ้านนี้มาเบิ่งตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้นี่ สมมุติว่า ลดตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าลดข้างหน้านี่ครับ ถ้าเพิ่มข้างหน้านี่ครับ เป็นสี่แปดเลยนะครับเนี่ยถ้าลดลงแต้มหนึ่งสิสีมาติด สีมาติดชุดล่างนะครับ ถ้าลดแต้มหนึ่งนะครับ ลดแต้มหนึ่งตัวใดคือตัวนี้นะครับ ลดลงแต้มหนึ่งนะครับ สีมาเป็นสามแปดทันทีนะครับ เอฟ ซี อ่า มานี่ มาวิจัย บนนะครับ บน บนนะครับ สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดนี่อันนี้ถ้าขึ้นแต้มหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นหนึ่งแต้มนะครับ ที่เป็น สี่แปดหรือแปดสี่ทันทีนะครับนี่ครับ เลขแปดสี่ก็มีอยู่ในชุดนี้นะครับนี่ครับ อย่าลืมว่าแปดสี่ก็มีอยู่ในชุดบนนะครับ มาในหลักร้อยนี่ มีหก นำนะครับพอเป็นเลขคู่ด้วยนะครับ อ่า เอฟ ซี มากบ่นะครับ หกสี่แปดหกแปดสี่นี่ นะครับ นี่ครับ หกสี่แปดหกแปดสี่ จะมีคือกันนะครับ ชุดบนนี่มีแบบเต็มๆเลยนะครับ ชุดบน นะครับชุดบนนี่มีนะครับ อ่า เอฟ ซี มากบ่นะครับ ถ้าเป็นชุดบนนี่มีนะครับชุดเต็มนี่มีนะครับ อ่า งวดแรก งวดแรก หวยออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับแต่ว่า ได้ หก เก้าเจ็ดนะครับอันนี้งวดแรกอันนี้งวดที่สอง งวดที่สอง หลักร้อยนี่เบิ่งบ่ชัดนะครับเอาสองตัวนี้ห้าสอง แต่หวยออกห้าหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ออกห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้คืองวดที่สามนะครับงวดที่สาม งวดที่สามนี่ แต่ว่าหางตัวนี้นี่ เป็นตัวเด่นนะครับคือว่า ชุดล่างถ้าเป็นชุดล่างของอาจารย์นครเพ็ญนะครับถ้าเป็นชุดล่างนะครับ ถ้าเป็นชุดล่างนะครับ นะครับชุดล่าง สังเกตเบิ่งนะครับ ชุดล่างนะครับ ถ้าเป็นชุดล่างนะครับ ลงแต้มเดียวนะครับ แต่ว่าลงลงหลักสิบนะครับ เพราะว่าหลัก หลักหน่วยมีเด่นแปดอยู่แล้วนะครับ ถ้าลงหลักสิบนะครับ ถ้าเออถ้าขึ้นถ้าขึ้นหลักสิบนะครับ จะเป็นหนึ่งแต้มทันทีนะครับ นี่ เอฟ ซี อันนี้คือว่าพูดให้เข้าใจนะครับ ถ้าว่ามาตรงนะครับ ถ้ามาตรงนะครับ มันจะมาใส่กับชุดบนนะครับ ถ้ามาตรงนะครับ จะใส่กับชุดบนทันทีนะครับ ชุดบนจะมีแปดสี่สี่แปดนะครับสลักหลักร้อยมีหกนะครับ มีหกนะครับ นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่ ถ้าขึ้นลงเนี่ยก็ถูกนะครับเนี่ยขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นหนึ่งแต้มนะครับ จะมาใส่ตัวนี้ทันทีนะครับ หรือว่าถ้าแม่ตะเคียนไม่มาตรงนะครับ ลงมากก็สิใส่กับซุ้มนี้นะครับ ใส่กับชุดบนทันทีนะครับอ่าเป็นไร เอฟ ซี อันนี้ก็คืออธิบายให้เข้าใจนะครับอ่าอันนี้ก็คือ ชุดสี่หางอันตรายนะครับอ่าอันนี้เป็นหวยแม่ตะเคียนนะครับนี่นี่เป็นหวยแม่ตะเคียนนะครับ เบิ้งนี่ครับ อันนี้ ถ้าขึ้นหนึ่งแต้มนะครับ จากนี้ถ้าลงหนึ่งแต้มจะมานี่ ตัวนี้นะครับ ถ้าลงหนึ่งแต้มจะมาใส่ตัวนี้ทันทีนะครับอันนี้หวยแม่ตะเคียนเป็นใน เอฟ ซี อันนี้คือว่าเฮ็ดให้เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ขึ้นแต้มลดแต้มนะครับอ้าวเป็นใน เอฟ ซี อันนี้คือขอบว่าท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดี สวัสดีครับ